ที่สี่สิบสอง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้บัญชาการตำรวจภาคสี่ ผู้บังคับการกองบินที่ห้าหกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านนายกเทศมนตรีหาดใหญ่นะครับนายกสมาคมการ ท่องเที่ยวนายกสมาคม โรงแรมนะครับกรมตรวจคนเข้าเมืองทางหลวงรถไฟ นะครับข้าราชการตำรวจ และกองกำลังร่วมนะครับที่เป็นแนวร่วมของภาคประชาชนที่ช่วยงาน ตำรวจนะครับ พี่น้องมุสลิมนะครับที่ได้มาร่วมปล่อยแถวด้วย ผมมีความยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มา เป็นประธานในการ ทำกิจกรรมที่มีความสำคัญ ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน เป็นการแสดงออกถึงความพร้อม ไม่เฉพาะกำลังตำรวจ กำลังของทุกภาคส่วน ไม่ว่าฝ่ายปกครองทหารฐานบกฐานเรือครับ แล้วก็กำลังแนวร่วมของประชาชน ซึ่งเราก็คงเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า อำเภอหาดใหญ่นะครับ เป็นเหมือนเมืองหลวงของทางใต้ เป็นจุดที่มีความเปราะบางเป็นอย่างยิ่ง งั้นเมื่อ หากมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นจะส่งผลผลกระทบมหาศาล ทั้งในด้านของเศรษฐกิจการ ท่องเที่ยวแต่ผลกระทบอย่างหนึ่งที่จะย้อนมาสู่เจ้าที่ของรัฐก็คือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราเพียงพอหรือเปล่า ความเข้าใจที่ตรงกันก็คือว่าเราไม่ต้องการให้เหตุร้ายเกิดขึ้นในพื้นที่ เมื่อเกิดเหตุเกิดเหตุแล้วไปไล่จับกุมเราจะต้องลงทุนมหาศาลกับการป้องกัน เพราะเพราะฉะนั้นมาตรการการป้องกันนะครับท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เน้นให้ใช้มาตรการการป้องกันเป็นหลัก พร้อมๆกับการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนจะเชื่อมั่นได้ก็คือ ได้เห็นภาพการทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นการที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ได้จัดให้มีพิธีการปล่อยแถวระบบป้องกันปราบปรามอาชญากรรม จะเป็นการดำเนินการที่เป็นการทั้งสร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ เป็นการปรามไม่ให้ผู้ที่ไม่หวังดี มาก่อเหตุร้ายในพื้นที่ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับผมขอขอบคุณท่านผู้การนะครับ ขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนที่ได้มาร่วมกันนะครับปล่อยแถว สร้างให้ประชาชนเกิดความอบอุ่นใจครับ ก็ขอ ขอให้กรรมดีที่พวกเราทำนะครับ ทั้ง พลเรือนทหารตำรวจพี่น้องประชาชน จงเป็นพลังให้ ท่านนั้นประสบความสำเร็จ ปราศจากอุปสรรคต่างๆนะครับ ครับวันนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอถือโอกาสนี้ปล่อยแถวรณรงค์กวาดล้างอาชญากรรม ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติณ บัดนี้ครับ